คลิปนี้มาตอบข้อสงสัยของหลายๆคนพี่ควายครับ สารฆ่าแมลงในกลุ่ม หนึ่ง เอ หนึ่ง บี มันเป็นกลุ่มเดียวกันไหมและเวลาใช้สามารถใช้สลับกันได้ไหมหรือใช้ผสมร่วมกันได้ไหมคลิปนี้จะมาไขคำตอบให้นะครับสารกำจัดแมลงในกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มที่มีฤทธิ์ต่อระบบประสาทในกลุ่มนี้ยังแบ่งออกเป็นกลุ่มย่อยได้อีกสองกลุ่มนั่นคือกลุ่ม หนึ่ง เอ แล้วก็ หนึ่ง บี กลุ่ม หนึ่ง เอ จะมีชื่อว่ากลุ่มคาร์บาเมต กลุ่ม หนึ่ง เอ คาร์บาเมตเป็นสารกำจัดแมลง ที่ เกือบทั้งหมดจะมีคุณสมบัติในการถูกตัวตายและกินตาย แต่จะมีบางตัวที่ออกฤทธิ์ดูดซึมซึ่งส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นยาหว่านใครที่อยู่เขตนาข้าวคงคุ้นๆเช่นเฟนบูราคาบ สาม จี คาร์โบฟูแลน สาม จี คาร์โบซัลแฟน ห้า จี พวกตระกูล จี จี ทั้งหลายเนี่ยนะครับก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งคาร์บาเมตในประเภทดูดซึมซึ่งคาร์บาเมตก็ยังแบ่งออกเป็นกลุ่มย่อยได้อีก สามถึงสี่ กลุ่มแต่อันนี้ไม่ต้องไปจำให้จำว่ากลุ่ม หนึ่ง เอ มีสารอะไรบ้างเช่นตัวที่รู้จักคุ้นเคยของชาวสวนทุเรียนคือเมโทมิลอ่าตอนนี้แบนไปแล้วนะครับคาร์บาริล ตัวคาร์โบซัลแฟนนะครับนี่ก็ หนึ่ง เอ ฟิโนบูคาร์บไอโซโพคาร์บโปโพซัวก็อยู่ในกลุ่ม หนึ่ง เอ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่ม ย่อยของกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม หนึ่ง บี ออร์แกโนฟอสเฟต ตัว หนึ่ง บี นะครับเป็นตัวที่มีเยอะมากอยู่ในร้านขายยาถ้าให้นับ สารกลุ่มกำจัดแมลงที่ดื้อเยอะที่สุดน่าจะเป็นกลุ่ม หนึ่ง บี เพราะกลุ่ม หนึ่ง บี ออร์แกโนฟอสเฟตมีหลายตัวมากเช่นอะไรบ้าง คลอไพริฟอร์ดที่แบนไปนะครับไตอะโซฟอร์ด พิริมิฟอร์ดเมทิลโอเมโทเอตโปรฟีโนฟอร์หลายตัวมากซึ่งส่วนใหญ่เกษตรกรมักจะไม่จำกลุ่มยาแต่จะจำแค่ชื่อสามัญทำให้เกิดการใช้ซ้ำในกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตนี่เยอะมากสรุปง่ายๆเลยว่าจากคำถามที่ถามว่าแล้วกลุ่ม หนึ่ง เอ หนึ่ง บี เอามาสลับกันได้ไหมหรือเอาผสมกันแล้วพ่นได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าทั้งกลุ่ม หนึ่ง เอ และกลุ่ม หนึ่ง บี มีกลไกออกฤทธิ์ในการทำลายแมลงในจุดเดียวกันจึงไม่ควรใช้สลับหรือใช้ผสมรวมกันพ่นก็ให้เลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งถ้าใช้ หนึ่ง เอ ก็ไม่ต้องใช้ หนึ่ง บี หรือไม่ต้องสลับเป็น หนึ่ง เอ เสร็จแล้วไปพ่น หนึ่ง บี ต่ออย่างนี้นะครับให้ใช้ หนึ่ง เอ หรือ หนึ่ง บี แล้วก็เปลี่ยนกลุ่มยาไม่ต้องใช้ตัวเดิมซ้ำๆเพื่อลดการดื้อยาของแมลงนะครับขอบคุณครับ